โกดังลับของญี่ปุ่นอุดรธานีแลของดีเนี่ยก็เริ่มต้นหลักหน่วยพกเหรียญสิบไปก็ยังมีทอน
ของนี้
ตอนนี้เหลืออันละแปดนะคะพี่
ของนี่ก็มีเยอะมากเสื้อผ้ารองเท้าจานชามเซรามิกเล่นของตกแต่งบ้านเขาก็ใหญ่มากนะมีสองโกดังเลยถ้วยชากาน้ำจานชามนี่ลายสวยๆทั้งนั้นเลย
ทั้งกระเป๋า ช้อน ของ ร้าน ทั้ง ไปชามญี่ปุ่นอันละสิบเองทุกคน
อยากตะโกนบอกว่าไปเจอของดีโซนแผ่นเสียงซีดีวิดีโอม้วนกุญแจศิลปิน
ทั้ง ม้วน
figure คนดัง
อันละสิบเองทุกคน
ของ rare item มีอีกเยอะมากสมุดการ์ดของสะสมเก็บได้แต่ละอันหมดนี่ยี่สิบ
ไปเจอ กว่าจะ เล่มละสิบอุ้ยอันนี้ บี ที เอส ทุกคนร้อยหนึ่ง
ไฟไว้ไปคอนเสิร์ตศิลปินที่ชอบ
ใหม่แกะกล่องสามสิบ
ลดเหลือยี่สิบสี่พี่
อันนี้อันละสิบอุ้ยอันนี้ก็น่ารัก
หนังสือเนี่ยเขาก็มีหลายแนวอย่างเล่มเนี้ยเล่มละลูกเล่นน่ารักมาก
อย่าง สิบ
ส่วนเล่มเนี้ยมีการ์ดข้างใน้ด้วยออกแบบมาสวยเลยสไตล์ญี่ปุ่นน่าเก็บสะเล่มเนี้ยสี่สิบ
มาก โอ ออก สม
ของแปลกๆที่ไม่เคยเห็นก็มีใครเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นไปเอาเลยรูปวาดไว้ตกแต่งร้านเนี้ยทั้งโซนเป็นดิสนีย์เลยนะกล่องสะสมแล้วก็ตุ๊กตาน่ารักน่ารัก
แล้ว โซน ทั้ง ตุ๊กตาก็มากันหลายแนว
น้องหมีตัวนี้อ่ะสามสิบเอง
กล่องเหล็กลายน่ารักเริ่มต้นอันละสิบ
แล้วพี่เขาก็บอกว่าไม่หมดแค่นี้สองโกดังนะครับโซนเนี้ยก็เป็นเสื้อผ้าหลายแบบหลายสไตล์ก็เริ่มต้นตัวละ
ยัง มี ยัง มีล่ะ ตอนนี้
แปดสิบนะทุกคนหนาวเสื้อกันหนาวสวยๆเพียบรองเท้าก็มากันทุกแนวนี่เลยโซนลับแบบยกกิโลไปเลยใส่ถุงเสื้อผ้ากิโลละร้อยห้าสิบสิบโลขึ้นได้กิโลละร้อยกิโลเนี่ยก็มีอย่างอื่นอีกเยอะเลยดูได้ที่ร้าน
อากาศกำลัง โดนเลย และ แบบ ยก แต่ถ้า ช่าง ไปดูนะ
J-Store อุดรหน้าตลาดนิยมสองเยื้องๆกับบิ๊กซีสันตะแนะนำร้านเขาลงโซเชียลนะเขาลดไปอีกร้อยหนึ่งสิบโมงถึงหนึ่งทุ่มดีเลยโคตรคุ้ม
อยู่ธานี ถ้าพล เปิด ของ
ストアอุดรธานี店になります。えー、僕たちのこの商品は全部日本からひゃくパーセント、えー、持ってきてます。
はい
ขอบคุณครับ。はい。
ありがとう。